มันเป้าหมายของการหมุนก็คือการทำให้ระบบของตนเองเกิดความสมดุล มันถ้าเราเป็นมนุษย์ต้องการเป็นมนุษย์ที่สมดุล ไม่ใช่สมบูรณ์คืออ้วนน้ำหนักตัวเยอะไอ้สมบูรณ์พนั้นไม่เกี่ยว ถ้าต้องการทำให้ตนเองเป็นมนุษย์ที่สมดุลหรือสมดุล เราจึงต้องเวียงหมุนตัวเรา ให้ได้อย่างต่อเนื่อง แล้วเราเป็นคนกี่มิติ สองมิติเราก็ต้องเหวี่ยงหมุนตัวเราในทางกายภาพและในทางพลังงาน มันก็เลยเป็นธรรมจักรในระบบโลก ทำให้เกิดธรรมจักรในขึ้นมาในระบบโลก ตอนแรกทำให้เกิดธรรมจักรขึ้นมาในระบบของตนเอง มนุษย์ จะต้องเหวี่ยงหมุนตนเอง ให้สมดุล เมื่อสมดุลได้แล้วมันก็จะส่งผลไปสู่การเหวี่ยงหมุนของระบบโลก พระบิดาเคยสอนพวกเราแล้ว เคยให้ความรู้ ด้วยองค์ความรู้ที่ยิ่งใหญ่มาแล้วโดยที่มนุษย์โลกคนอื่นไม่มีใครรู้เลยนอกจากสิทธิ chitchakraval เท่านั้น คือ ถ้าเราเป็นมนุษย์อยู่บนโลกใบนี้ มนุษย์นี่แหละคือผู้ที่ช่วยทำให้โลก เหวี่ยงหมุน สัตว์ ต้นไม้ คือสิ่งมีชีวิตทั้งหลายล้วนเป็นระบบเดียวกันกับมนุษย์ก็คือเป็นผู้ช่วยให้โลกเหวี่ยงหมุนทั้งนั้น จำได้ไหม นั่นนะเพราะฉะนั้นถ้าเมื่อมนุษย์เหวี่ยงหมุนธรรมจักรในตนเองได้สร้างกระบวนการที่เรียกว่าธรรมจักรในระบบตนเองได้คำว่าในระบบตนเองคือทั้งกายภาพและจิตวิญญาณซึ่งเป็นมิติทางพลังงานได้มันก็จะทำให้ดาวเคราะห์โลกเสรีดวงนี้ของเราเหวี่ยงหมุนตามที่เราเหวี่ยงธรรมจักรในระบบตัวเราเองไปด้วยในเวลาเดียวกัน แต่ คุณคนเดียวเหวี่ยงหมุนระบบในตัวเองแล้วมันจะช่วยให้โลกทั้งระบบเหวี่ยงหมุนตามได้ไหม เอาไม้ซี่ไปงัดไม้ซุงได้ไหม ไม่ได้ ด้วยเหตุนี้เองมนุษย์ทั้งโลกจึงต้องช่วยกัน ทุกทั่วโลก จึงต้องมีพระศาสดาใช่ไหม ศาสดาก็คือผู้นำเอาพระโอวาทของพระบิดามากล่าวสอนมนุษย์เพื่อให้สติทางวิญญาณให้รู้หน้าที่ว่าสูตรสำเร็จก็คือ มนุษย์ทั้งโลกหรือทั้งระบบโลกต้องช่วยกันหมุนระบบ ตนเองหมุนธรรมจักรในระบบของตนเองหรือสร้างกระบวนการธรรมจักรให้เกิดขึ้นในระบบของตนเอง ตัวใครตัวมันว่างั้นนะ ต้องสร้างขึ้นมาให้ได้ เมื่อช่วยกันคนละไม้คนละมือแล้ว มันจึงจะก่อให้เกิดกระบวนการที่เรียกว่าธรรมจักรของระบบโลกเพราะโลกไม่ใช่สิ่งมีชีวิต เหมือนกันกับเครื่องนาฬิกาวันนี้ลืมเอามา เหมือนนาฬิกาเคยแกะดูไหมด้วยความซุกซนนะเคยแกะดูไหมดีแต่แขวนดีแต่ห้อยไม่เคยดูเลยหรือ เปิดดูสิข้างในมันน่ะมันจะมีแกนของลานนึกออกไหมแกนของลานนาฬิกา แล้วก็จะมีเฟืองเป็นตัวเล็กๆสืบเนื่องต่อโยงเชื่อมโยงกันตลอด มันจะต้องมีตัวแม่คือตัวแกนของลานเป็นตัวหมุนก่อนถูกไหมมันจึงจะพาให้เฟืองตัวอื่นจักรตัวอื่นหมุนตามไปด้วยใช่หรือไม่ใช่ ไหมนี่เหมือนกัน โลกก็เหมือนกับเฟืองตัวหนึ่งที่มา สัมพันธ์กันกับแกนของการหมุนที่มีลานอยู่ เหมือนนาฬิกาเลย จิตของเรากายของเราที่เป็นธรรมจักรในระบบตัวเราถ้าเมื่อสร้างให้ปรากฏการณ์ให้เกิดขึ้นก็เหมือนกับการทำให้ไอตัวกลไกของเฟืองที่เป็นตัวแม่มันเกิดการ เหวี่ยงหมุนพอมันเหวี่ยงหมุนแล้วโลกก็เหมือนกับมีเฟืองอีกตัวที่มา คอนแทคมาสัมผัสอยู่กับไอ้เฟืองตัวแม่ตัวนี้มันก็จะเป็นไง หมุนตาม กันไป เป็นพวงเลย นี่ก็คือแสดงว่าเพียงแค่มนุษย์ทำข้อหนึ่งให้สำเร็จ ทำข้อหนึ่งให้สำเร็จ ข้อที่สองก็จะเป็นปรากฏการณ์แห่งการหมุนที่มันจะเป็นของมันเองโดยอัตโน มัติ คุณจะไปนั่ง ปล้ำกอดโลกและช่วยกันบิดโลกให้มันหมุนนะคุณทำได้ไหมล่ะ ไม่ได้นั่นแสดงว่าถ้าเราต้องการสร้างกระบวนการธรรมจักรในระบบโลก เราต้องทำที่ไหน ที่ตัวเราเองเก่งมาก ทำที่ตัวเราเองแต่ทำยังไงเดี๋ยวเราค่อยว่ากัน เริ่มเห็นภาพชัดเจนยัง ธรรมจักรกัปปวัฒนสูตร ขั้นตอนที่สาม เมื่อเกิดธรรมจักรในระบบโลกขึ้นมาแล้วคือโลกเหวี่ยงหมุนรอบตัวเองได้แล้วในมิติทางกายภาพเนาะใช่ไม่ใช่ และในมิติทางพลังงานนี่หมุนด้วยไหม หมุนด้วยหมุนด้วย ธรรมจักรในสากลจักรวาลก็จะเกิดขึ้น คำว่าธรรมจักรในสากลจักรวาลหมายถึงการเหวี่ยงหมุนของทุกสรรพสิ่งในระบบ สุริยะจักรวาลนี้และในจักรวาลระบบใหญ่ออกไปในกาแล็กซี่ นะหลายๆกาแล็กซี่ซึ่งรวมอยู่ในเอกภพมันก็จะพากันไปไง เหวี่ยงหมุนตามกันไปอย่างต่อเนื่อง เพราะฉะนั้นการที่นักวิทยาศาสตร์โลกเขาพิสูจน์แล้วเห็นแล้ว ว่ากาแล็กซี่ทางช้างเผือกของเรามีลักษณะคล้ายๆใบพัดเฮลิคอปเตอร์ เวลาหยุดนิ่งมันเป็นปีกอย่างเงี้ยสองอันใช่ไหมแต่มันไม่นิ่งมันเป็นไง หมุน มันก็จะหมุนอยู่ตลอดเวลา แล้วระบบสุริยะจักรวาลของเราก็อยู่บนปีกของกาแล็กซี่ทางช้างเผือก แล้วระบบสุริยะจักรวาลของเราก็ทุกดวงก็โคจรไปรอบดวงอาทิตย์ดวงอาทิตย์ก็หมุนรอบตัวเองแล้วแต่ละดวงที่โคจรรอบดวงอาทิตย์ก็เหวี่ยงหมุนรอบตัวเองมันจะสัมพันธ์กันอยู่อย่างนี้ แล้วก็ไอ้ปีกเฮลิคอปเตอร์ที่อยู่ในเอกภพเนี่ยเนื่องจากเอกภพนี้ใหญ่มากมันมีปีกเฮลิคอปเตอร์อยู่ทั้งหมด 12,500 ล้าน ปีกคือ 12,500 ล้านกาแล็กซี่ นึกภาพออกยังว่ามันใหญ่ขนาดไหน ทุกสรรพสิ่งล้วน ลดเลี้ยวเกี่ยวพันกันในการหมุนวนเพื่ออะไรเพื่อสร้างสมดุลให้กับระบบของตนเอง เห็นภาพชัดยังบอกแล้วตาที่สามเปิดไม่ได้ก็ใช้จินตนาการนึกภาพเอา ไม่เป็นไร ตาที่สามยังเปิดไม่ได้ไม่เป็นไรคิดตามไปเรื่อยๆแล้วก็จะเห็นสัจธรรม วันนี้สอนหรือสื่อกับพระบิดาในเรื่องที่ค่อนข้างยาก แต่พยายามพูดเพื่อให้ท่านเห็นภาพให้เข้าใจง่ายที่สุดเพราะไม่งั้นถ้ามนุษย์ไม่เข้าใจ จะปฏิบัติยากปฏิบัติตนยากมาก ตนเองจะได้ภาคภูมิใจว่าตัวเองเป็นมนุษย์เนี่ย ยิ่งใหญ่เหลือเกิน เป็นมนุษย์ที่ยิ่งใหญ่เหลือเกินที่ได้มาเกิดบนดาวเคราะห์โลกเสรีดวงนี้จะได้รู้จักคุณค่าในความเป็นมนุษย์ของตัวเองมากขึ้น ไม่ทำตัวเละเทะเหลวไถเหลวไหลเลอะเทอะ ที่บอกว่าเสียทีที่มาเกิดเป็นมนุษย์ นะเราจะได้ไม่เสียทีอายุปูนนี้เป็นสวแต่ระดับต้นนะฮะยังไม่สวชั้นสูง น่าจะยังทันอยู่ ใช่ไหม กฎแห่งธรรมจักรมี3ข้อแต่มนุษย์รับผิดชอบแค่ข้อไหนข้อเดียว แค่ข้อหนึ่งข้อเดียวเท่ากับมนุษย์ก็ได้ทำหน้าที่ในข้อ2ข้อ3เรียบร้อยแล้ว แล้วทำยากไหม ไม่ยากเลยไม่ต้องออกไปนอกโลกแล้วมือปลิ้นโลกหรอก อยู่บนโลกแล้วก็ทำเอาเนี่ยแหละทำที่ตัวเราทำที่จิตของเราเนี่ยเพราะจิตเป็นเครื่องมือของกายและจิตเป็นของจิตวิญญาณที่เป็นทางพลังงาน ไม่ยากเลยครับ ไม่ยากเลย นะเอาละ ความหมายของธรรมจักร ความหมายของธรรมจักร กฎแห่งการเหวี่ยงหมุน ความหมายของธรรมจักรหมายความว่าอะไร หมายถึงธรรมจักรเนี่ยแท้ที่จริงแล้วถ้าจะพูดให้ชัดเจนเป็นคำที่ กระชับเนี่ย หมายถึง กฎแห่งการเหวี่ยงหมุนเพื่อสร้างสมดุลในระบบตนเอง นั่นเอง ถ้าคำว่าตนเองในที่นี้หมายถึงมนุษย์ก็แสดงว่าเป็นการเหวี่ยงหมุนเพื่อสร้างสมดุลในระบบของมนุษย์เอง ในระบบของมนุษย์เองก็คือในตัวตนแห่งการเป็นมนุษย์และในสังคมของ มนุษย์โลกเอง เป็นกฎแห่งการเหวี่ยงหมุนเพราะถ้าคุณกับเพื่อนมนุษย์คนอื่นๆสามารถสร้างกระบวนการแห่งธรรมจักร ในตนเองกันได้เนี่ย มันก็จะสามารถสร้างกระบวนการแห่งธรรมจักรให้เกิดขึ้นในสังคมของพวกเรากันเองได้ด้วยใช่ไหม เมื่อเราสร้างขึ้นมาได้แล้วตรงนั้นนะครับมันถึงจะไปช่วยกันหมุนโลก เคยมีบางคนที่เคยแอบมาเป็นลูกศิษย์แล้วตอนนี้ก็จรลีลี่ไปอื่นแล้ว เคยบอกอาจารย์ว่าเวลาเขานั่งสมาธิเนี่ยเขาก็ใช้วิธีเพ่งกสิณไปที่ใจกลางโลกแล้วพยายามใช้จิตเนี่ยหมุนโลกปั่นโลก <laughs> แล้วมันก็สติแตกไปเรียบร้อยแล้ว มันชอบทำเรื่องง่ายให้เป็นเรื่องยาก ใช่หรือไม่ใช่พวกเราชาว chitchakraval ชอบทำเรื่องยากให้มันเป็น เรื่องง่าย easy easy แปลว่าง่ายๆไม่รู้พูดถูกเปล่า <laughs> พอดีคิดเป็นภาษาไทยแต่ดันพูดภาษาฝรั่ง มันความหมายของธรรมจักร ถ้าจะให้เข้าใจก็คือมันเป็นกฎแห่งการเหวี่ยงหมุนเพื่อสร้างสมดุลในระบบตนเองของแต่ละสรรพสิ่ง ที่ดำรงตนเองอยู่จริงๆในสนามพลังงานแห่งเอกภพ นี้